ผาผนังข่อยดูมึงเจ้าเบิ้ง เออมึงเจ้าเบิ้ง เฮ้ยมึงเจ้าเบิ้ง เจียนหนากัน เฮ้ย ยายบีจะมายายบียายบี ยายบีมาแล้วยายบีมาแล้วยายบีมาแล้ว
เอาเอิดอ่านไหมเอิดอ่านไหมเร็วๆ
ฮะ ยายบีมาแล้วยายบียายบีดุเลยยายบียายบีเป็นคนทำความสะอาดนี่ยายบี
เบิกลาดยกลูกตีเอง
นั่นนี่
มึงก็นั่งมึงก็นั่ง
แต่ไม่ใส่ปะ
นั่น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 ว้าย
มึงก็นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยญาติญาติญาติ
ตีคนมึงกันนะ ตีคนมึงกันนะตีคนมึงกันนะ
เสียอายุไทยปะนี่บอกนี่บอกนี่บอกผู้ใดเขียนใครเขียน
มาแล้ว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 
ใครเขียน ใครเขียนใครเขียนใครเขียน ใส่อีกคนหนึ่งอยู่ใส่
หนึ่งยี่มีพูดหนึ่งยี่มี
ตีดากนี่ตีดากนี่เขียนตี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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิกันมาแล้ว
นั่นมันยังเขียนอีกอยู่ยังเขียนอีกอยู่ นี่ ยังเขียนไหม
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัว
โอ้ย
เกิดอ่านมาซอยคุณ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอิดอ่านมาซอยเร็ว
สีแล้วสีเริ่มเริ่มสีแล้วคือโอ้ไปแย่งอีกแล้วยายของเขาไปไหนทำไม เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะมานี่มานี่มานี่เห็นไหมไม่ไม่ได้ก็ไปแย่งเขาเหมือนเดิม จอมยุทธแย่ง
ไม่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 เอาพอนี้พอนี้เสียมาพอนี้เราเสียมาพอนี้เราเสียมา เสียมาเสียมา เสียมาพอนี้เราเสียมา เสียมา
โอ้ อะไรอยู่หัวค่อยนี่ ใครมาติดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มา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 
มาดูอะไรอยู่หน้ายายนี่ หืม ไปยายยายจะไปแล้วนะ ยายจะไปแล้วนะ แม่แอนคิดถึงตาโอยายา มึงทานยัง เออเออเออเฮ้ยกระเป๋ายายเละหมดแล้ว น้องเพชรมานี่
เออ
เออ สอนลุงวิทย์เมื่อกี้เลย <laughs> ลุงวิทย์ว่ายังไงนะทำยังไงดูสิ ทำให้ดูหน่อย เฮ้ยปากเป๋ๆ
ปากเป๊ะ ลุงวิจิตรตีนบ่
ลุงวิทย์จะตี
ลุงวิจิตรตีลุงวิจิตรแน่ เขียนบ่ได้ดอก เขียนบ่ได้ดอก
เสียงจาก อ้าวจริงเลยจริงเลย อันนี้มันลื่นอันนี้มันลื่นมันปูไม่ค่อยได้หรอกมันลื่น อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอาหน้าทีวีไม่ได้ ไม่เอาน้องพลอยมา น้องพลอยมานี่ ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย เสียงหัวน้องเพชรไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาหัวเราะใหม่สิหัวเราะใหม่สิ ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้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  มันยอะไรล่ะลูก ฮะ บายโอ้ นวดก่อนก่อน เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ อีหล่าเว่าอีหล่าเว่าดูดูคือย้ายติลูกติอีหล่าเว่าดูคือย้ายติ อีหล่าเว่าดูติ โอ้ย สอนให้เด็กเขาฉลาดเขาก็ต้องพาเขาพูดอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มันอยู่น้ำข่อยเป็นกือ
อืม อาเจ้าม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 าเจ้า ยายแตนเป็นคน ว้าวขอบคุณดาวสองร้อยสิบห้าดวงนะคะ เขียนดูดูปากโอ้ยดูปากดูปากดูปาก เออเออดูเออเออเออ เอ้ยดูดูดูอ้าดู <laughs> เกี่ยวเบิ้งอะไรดูดู ดู
เอามาอย่าเบิ่งกันนะ
เออเออ อุ้ย
ไหน โอ้ย
อืม อ่า เออเขียนเขียนเขียน กระดานเขียนกระดานเขาเรียกว่ากระดาน หนูหนูพูดสิ หนูพูดสิกระดาน เนาะ กระดาน
ยายจะเขียนไหมมันติด
ไม่ออกแล้ว หมดสีแล้วนะ เหลือแต่ของน้องเพชรเนี่ยยังออกอยู่
เจ้าเป็น โอ้ยหลานสิหูออกโอ้ยคือเก่งแท้
เช็ดเช็ดเออเช็ดด้วย
โอ้ยคือเก่ง
เอาเช็ดเช็ดเช็ดลูกเช็ดอ่าโอเคโอเค
เช็ดเช็ด โอ้เก่งจังเลย
นั่นนั่นนั่นโอ้ เห็นบ่คุณอาร้านคอยเขียนแล้วก็เช็ดพร้อมคุณอ่ะโอ้ยเออ
จังเลย ยาวให้โอ้ไปเช็ดเช็ดเช็ด
คุณอ่ะเก่งคักบ่เอาเช็ดลูกเช็ดโอเค
โอ้เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย
อืมเอาไปเช็ดหน้าทีวีด้วยเช็ดหน้าทีวีด้วยนะ
เก่งจังเลย
อยู่บนทีวีด้วยลูกนะอืม อ่ะ อ่าเช็ดเช็ดหน้าทีวีด้วยโอเคโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นั่งเราเปียก
อืมโอ้นะโอ้นะโอ้ยเก่งจังเลยน่ารักที่สุด อุ้ยเก่ง เก่งจังเลยค่ะ หันมาเห็นหน้าโทรศัพท์ เห็น ทะลึ่งเห็นน้องพลอย นอนนอนนอน คนละอันไงลูกแย่งกันทำไม นี่ค่ะ เด็กน้อย ตีนเปิ่มๆนี่เด็กน้อยนี่นี่ตีนนี่ ตีนเพียงกันเลย
แขน
ใครเขียนใครทำให้ ใครทำให้เนี่ย ใครนะลุงอะไรนะ
ลุง
ลุงวิทย์ เออลุงวิทย์ทำให้นะ ของน้องเพชรมีไหมลูก มีไหมไหนไหนไหนใครทำให้ ลุงวิทย์สิลูกลุงวิทย์ พูดก่อน
ลุงวิทย์
ลุงวิทย์
พี่เพชรพูดน้องเพชรพูดลุงวิทย์
พูดก่อน โอเค
ลุงวิทย์
อ่ะเอามาเช็ดขา เช็ดขาอีกกัน ขา นั่นอย่างก็ อืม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  บ่แล้วเป็นนอกมือนี่คันบ่คันอันกะสิเขียนที่นี่เขียนแล้วก็ลบลบแล้วเขียนอ่ะโอเค แค่นี้เด้อไปก่อนเด้อจ้า แค่นี้เด้อ อืมแค่นี้เด้อค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ยายจะไปกินน้ำแล้วนะคะ บ๊ายบายก่อนลูกอ่ะบ๊ายบายก่อนลูกอ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนอ่ะสวัสดีมามา มาเฮ้ยเฮ้ยยายเฮ้ยยายศึกศึกมาแล้วยายศึกศึกมาแล้วยายศึกแย่งไปแล้วยายศึกไปแล้วยายยายยาย ฮะ ที่ บ่ โอ้ยหลายไทยล่ะ <laughs> อีหล่าขึ้นฮอดบ่ขึ้นฮอดน้องบ่ว่ามันเขาอยากเข้ากุ้มบ่โอ้บ่แมน บ่มี
เขาจะเข้ากุ้ม
เขาอยากเข้าอันอันน้ำลูกเห็นไหม ห้างเทียเข้าเจ้ารุ่นกันนะแม่รับแอนแน่นะรับก็ทัน
โอ้ย
บายบายมาบาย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 เร็วๆมามาเร็วๆมา
โอ้ยมันติดตัว
เฮ้ยอย่าไปเล่นบันไดไม่ได้
ไม่ได้
มามัน
ไม่เล่น
แมนค่ะต้องประมาณนี้นะจะได้
ไม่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 เล่นไม่ไม่ขึ้นมา
ถ้าเราไลฟ์แบบแป๊บเดียว
ขึ้นแล้วไป
มันจะ อืม
ไม่มาเล่นบันไดเดี๋ยวมันจะตก เอาเซตเซตเออเซต
ตี ขึ้นหอดอีหลาบ่แม่ ขึ้นหอดมาหาอีหลาเด้อแม่เอ้ยแม่ไปเฮ็ดงานเมื่อคืนนี่อยู่สุรินทร์
ไม่ ว่ายจะกัด
โอ้ ได้ทีแล้วได้ทีแล้วไปยายบีไปทำนมมายายบี ยายบีทำนมแล้วยายบีถนัดมากเรื่องนี้ยายบีถนัดมากไปแล้ว <laughs> มาเลยแน่ขึ้นไปทำไมบันไดหืมใครขึ้นไป ลงมาเดี๋ยวนี้
มาหน้า
ลงมา
หาสุรินทร์เหรอ
นั่นแหละยายไม่ให้ขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปอีกแล้วเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยกับแกะกับแกะเด้อกับแกะนะแม่กับแกะลงมาได้ไหมกับแกะลงมาหาคนนะแม่กับแกะลงมาได้ไหม ไม่ต้องขึ้นนะไม่ต้องขึ้นนะ
ไม่ขึ้นนะเด็กๆเด็กน้อยเด็กๆ
<laughs> ยาย ยายยายยืนมา ข่าวเจ้า <laughs> ยังนะ
โอ้โอ้บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เดี๋ยวเด้อ
พ่อสิตื่น
ทำอะไร
พ่อสิ
อย่านะ
พ่อสิตื่น
คอยสิเอานอนเด้อบัดนี้พี่น้อง บัดนี้สิมิดซีรีได้บัดนี้สิเอาร้านนอนได้บัดนี้จ้าพี่น้องจ้า
บอกแม่มาเล่น
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
แม่ มาเล่นพ่อกัน
ดูแลพ่อกัน
มือแรงพอกันค่ะอยู่ หมอชิดนะคะจะเอาเด็กๆไปด้วยค่ะ ผมอันบ่ได้เอาเด็กน้อยไปหากินได้พี่น้องมุกคอยเอาลูกหลานไปให้เพื่อเขาจะได้ชินในการแบบนี้เราจะอยู่แบบไหนในเมื่อพ่อแม่เราเป็นหมอลำในเมื่อเราพ่อแม่เราเป็นศิลปินนักร้อง อ่าเขาจะสามารถอยู่ได้สมมุติว่าเขาโอ้ยใครมาแย่ง ใครมาแย่งโอ้หิวนม
ไม่เล่นไม่เล่น
อ่าเขาเขา เขาจะอยู่ได้ไหมสมมติว่าถ้าเกิดวันหนึ่งพ่อแม่เขาไม่อยู่แล้วเขาจะเป็นยังไงถ้าเกิดเออเขาต้องทำให้เป็นทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างสอนให้เขารู้จักการทำมาหากินเด้อค่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปว่าเด็กน้อยเนาะนี่ละเขาพ่อแม่เขาก็อยากให้เอาไปนำความสุขของตาของยายของ ทุกๆคนที่เห็นเขาแบบเด็กเขาฉลาดไม่ได้สอนอะไรเด้อพี่น้องไม่ได้สอนเขาเลยเนาะยาการที่เขาเอาเงินไปหยิบใส่กับใส่กระเป๋าน่ะเขายังไม่ได้สอนเลยยังเงือดเลย ป้าเฮ็ดยังไงเพิ่นเหมือนเพิ่นเอิ้นแจ็คกี้มาไหม
หยิบได้แล้วจังได๋จะค่อย
เออ
ใส่
มานี่เอามาให้ยายเอามาให้เออจัก เลยว่าโอ้ยสมัน
เลี้ยงใจร้ายจนข่อยหัน
อืม อืม
มันแลนไปเอาพวงมาได้แล้วมันแลนขึ้นมา
นี่แหละ
เอาใส่มือพอมันไหม
เนี่ยเพิ่นว่า
มือที่แรกนะมือที่
ถ้า
บ้าน
เขาจะมาอับเอ่ออุดหนุนค้ำชูกันอหย่างกันจังซี่เด็กน้อยมันสิ มันสิเฮ็ดให้เฮาได้ทุกอย่างสินะเห็นบ่ นี่พี่น้องอีหลานอนเด้ออีหลาบางคนอีหลานอนเด้อลูกเด้อ นอนเด้อลูกเด้อ เออ
โอ้ยบ่ละ
อืม นอนกันเด้ออีหล่านอนกันเด้อเดี๋ยวเจอกันเขาจะไปให้ความสุขทุกท่านเลยเห็นไหมแฟนคลับเพชรพลอยมีไหมคะโหในเสียงดังถึงน้ำตาข่อยกระสีออก
พิมพ์
อืม อืมอืมพูดนะพูดนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ยาว
รับแล้วเอ้ยรับแล้วเอ้ยรับแล้วโอ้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 
รับรับ รับรับรับ
ไปเบิ่งเครื่องก่อนเด้อ กันเขาสิมาส่งญี่ปุ่นก็โทรมาแล้วล่ะ โปมสิไปยากก็ต้องญี่ปุ่น
ได้กินบ่แซ่บบ่แม่
มันอยู่บ้าน
ท่านนี่มาอยู่บ่
เอ้า
โอนขึ้นเป็นแปดร้อยรอบแล้วยังบ่มา
เจ้าคือว่าใกล้ๆสิฮอดแล้วมื้อนั้นเนาะ
เอามันตัวข่อยมันส่งเงินแม่กินนู่นแดงๆไม่ข่อยก็สิกินเป็นกว่าตั้งแปดร้อยหกสิบ
เอาติ
ข่อยก็ด่ามันแล้วอัดคลิปไปด่า
เอ้ยเฮ็ดตัวไปทั่วสิคน
ไม่ยากส่งในที่โปงไข่เรื่องคือไปตั้งแปดร้อยกว่า
อืม ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันค่ะตอนเย็นนะคะสวัสดีค่ะ
แม่กินนู่นแม่แดงๆไม่ข่อย
ว่าบอกมันกินบ่เป็นเด้อแม่กินได้บ่ล่ะ
ไม่กินนน